สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ชั้นเรียนศึกษาพระคัมภีร์ของคริสตจักรจีนเชียงใหม่ ในเดือนนี้นะครับก็จะคุยกันถึงเรื่องคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ผ่านชีวิตของคนห้าคนที่น่าสนใจทีเดียว ไม่ว่าห้าคนนี้เราอาจจะคุ้นเคยบ้าง และคิดว่าหลายท่านอาจจะไม่ได้รู้จักบางคนด้วยซ้ำไปนะครับ จึงเป็นที่มาว่าคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดานั้นอาจจะเข้ากับคนเป็นจำนวนมาก ที่เราอาจจะไม่ได้เป็นคนมีชื่อเสียง อาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จัก อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าคนที่ธรรมดาธรรมดานี้นะครับ กลับมีบทเรียนที่น่าสนใจ กลับมีชีวิตที่มีเสน่ห์ มีชีวิตที่น่าเอาอย่างในวิธีคิดในการตัดสินใจในการกระทำและโดยเฉพาะในความเชื่อที่พวกเขามีนะครับ ผ่านความทุกข์ยากลำบาก หรืออาจจะเป็นเรื่องที่เขาต้องเผชิญ รวมทั้ง background ที่ไม่ได้สูงส่งอะไรนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ไม่ธรรมดาเกิดขึ้นได้นะครับ กับชีวิตของเราทุกคนนะครับ ดังนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้เราจะเป็น episode แรกนะครับ ที่จะเรียนเรื่องราวของคนธรรมดาธรรมดา แต่ความหมายของเขา ผลงานของเขา เรื่องราวของเขาไม่ธรรมดานะครับ ในพระวจนะของพระเจ้าจริงๆมีคนที่ถือว่าเป็นคนธรรมดานะครับ แล้วก็ได้สร้างสิ่งที่น่าสนใจ ซึ่งเราก็คุ้นเคยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น นางรูธ ดาวิด เอสเธอร์ หรือมารดาของพระเยซูคริสต์ โจเซฟ นะครับ สามีของมารี แล้วก็อีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งเราก็คุ้นเคย เราอาจจะข้ามคนเหล่านี้ไปก่อน เพราะว่าเราก็คุ้นเคย แล้วก็ทราบเรื่องราวของเขาอยู่แล้วนะครับ วันนี้คนแรกที่เป็นคนธรรมดานะครับ และจริงๆไม่ใช่แค่ธรรมดานะครับ อาจจะติดลบด้วยซ้ำไปในฐานะทางสังคมนะครับ คนแรกคือราหับ เรื่องราวของราหับอยู่ในโยชูวาบทที่สองนะครับ เรียกว่าทั้งบทเลยก็ได้อธิบายเรื่องราวในชีวิตของเธอ แล้วก็ที่มาก็คือว่าเธอเป็นหญิงโสเภณีที่อาศัยอยู่ในคานาอัน โอ้โห นี่ยิ่งกว่าคนธรรมดานะครับ เพราะว่าอาจจะถูกรังเกียจด้วยซ้ำไป แต่ชีวิตของเธอก็น่าสนใจวันนี้เราจะเรียนเรื่องราวของเธอนะครับ ที่สำคัญมากคือความกล้าหาญแล้วก็ความศรัทธาในชีวิตของราหับที่มีต่อคนของพระเจ้า และสะท้อนถึงความเชื่อและความศรัทธาที่มีต่อพระเยโฮวาห์ด้วย เพื่อให้เรารักษากรอบในการที่ใช้เวลาในครึ่งชั่วโมงนี้นะครับ ก็ขอแบ่งเป็นสี่ตอนนะครับ ก็คือว่าเราจะเรียนรู้ศึกษาเรื่องราวของอิสราเอล แล้วก็เรื่องราวชีวิตส่วนตัวของราหับคนสอดแนม กำแพง เมืองเยริโค และอันดับสามก็คือเป็นเรื่องของชีวิตล้วนๆของราหับบทเรียนหรือเรียนรู้อะไรจากชีวิตของราหับ และในโยชูวาบทที่สองก็มีหลายข้อนะครับ แต่มีข้อที่อาจจะถือว่าเป็นคี message เลยก็ได้นะครับ ก็คือว่าเพราะเรื่องท่านนี้แหละ พอพวกเราได้ยินข่าวนี้เราก็ใจเสีย ไม่มีความกล้าหาญเหลืออยู่ในสักคนหนึ่งเลย เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเป็นพระเจ้าของสวรรค์เบื้องบนและโลกเบื้องล่าง อันนี้คือคีย์สำคัญในเรื่องราวของชีวิตราหับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราจะถามเด็กๆ หรือคนทั่วๆไปข้อไหนซึ่งเป็นข้อเด่นนะครับสำหรับชีวิตของราหับหรือ action อะไรที่เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยนะครับ แล้วนางจึงเอาเชือกหย่อนเขาทั้งสองลงทางหน้าต่าง เพราะบ้านของนางตั้งอยู่ที่กำแพงเมือง นางอาศัยอยู่ในกำแพง อันนี้ก็เป็นภาพที่เราคุ้นเคยนะครับว่าราหับ ได้ใช้เชือกหย่อนผู้ที่สอดแนมสองคนนะครับ ลงไปเบื้องล่างเพื่อความปลอดภัย เราจะมาดูความเป็นมาความเป็นไปของราหับของอิสราเอล และก็ของคานาอันกันนะครับว่ามันเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับ เรื่องราวของราหับก็เกิดขึ้นตอนที่โมเสสเองได้นำชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์เพื่อที่จะเข้าไปในคานาอัน หลังจากสิ้นยุคของโมเสสโยชูวาก็รับหน้าที่ต่อที่จะข้ามจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งข้ามแม่น้ำจอร์แดนนะครับ แล้วเมืองแรกที่จะต้องเผชิญที่จะต้องผ่านเป็นโจทย์แรกเลยนะครับของโยชูวาที่นำอิสราเอลนะครับก็คือว่าจะต้องผ่านเมืองเยริโคนี้ให้ได้ และในเยริโคนั้นเป็นเมืองสำคัญที่ชื่อว่าคานาอัน ฉะนั้นเยริโคเป็นป้อมปราการแรกไม่ใช่เป็นป้อมปราการกิ๊กก๊อกธรรมดานะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าเป็นป้อมปราการที่มีความแข็งแรงและแข็งแกร่งมากๆ ส่วนเบื้องหลังของอิสราเอลเองนะครับ หลังจากเป็นทาสในอียิปต์ก็คุ้นเคยครับ รับคำสั่งอย่างเดียวนะครับ ทำไร่ทำนา ทำเป็นเหมือนกับงานที่เป็นกรรมกรงานเบ้มากๆนะครับ จึงไม่มีประสบการณ์ในการรบ ไม่มีอาวุธ ไม่มีความรู้ ไม่มียุทธศาสตร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ด้วยการนำของโยชูวาที่ได้รับคำสั่งนะครับ แล้วก็เรียนรู้จากโมเสสด้วยนะครับ ว่าพระเจ้าจะประทานคานาอันให้ภารกิจของอิสราเอลคือครอบครองคานาอัน เพราะเขารู้ว่านี่คือดินแดนที่พระเจ้าสัญญา และคำบอกนี้คำสั่งนี้เป็นมาเรียกว่าหลายรุ่นหลายปีทีเดียวผ่านโมเสสโยชูวา และอยู่ในหัวจิตหัวใจของอิสราเอลว่าคานาอันคือดินแดนที่พระเจ้าสัญญาจะให้พวกเขา และนี่คือเรียกว่าความท้าทายใหญ่มากๆของอิสราเอล ในการพิชิตเมืองใหญ่ กำแพงใหญ่ กำแพงสูงเมืองที่น่ากลัว ท่ามกลางความรู้ความสามารถของอิสราเอลเป็นแค่ชาวนา ชาวไร่ชาวสวนธรรมดา เรากลับมาที่กำแพงเมืองของเยริโคในคานาอันนี้นะครับ กำแพงเมืองเยริโคเนี่ยถือว่าเป็นกำแพงเมืองที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน และเยริโคเองก็เป็นที่ตั้งสำคัญทางยุทธศาสตร์เลยทีเดียวนะครับ อยู่ในหุบเขาจอร์แดน คำถามว่ากำแพงเยริโคเนี่ยสูงใหญ่มากขนาดไหน ก็อาจจะไม่มีบันทึกที่ชัดเจนนะครับ แต่มีหลักฐานทางโบราณคดีนะครับ ซึ่งเป็นโบราณคดีชิ้นสำคัญของโลกเลยนะครับ งานชิ้นนี้เรียกว่า Teles สุลต่าน ได้เปิดเผยหลักฐานหลายอย่างนะครับ ทั้งโครงสร้างของผนังหลายๆโครงสร้างของช่วงระยะเวลาต่างๆในการสร้างเมือง แล้วก็จากหลักฐานมันย้อนไปถึงอดีตนะครับ ว่ากำแพงนี้เป็นกำแพงหนึ่งที่เก่าแก่ที่สุด บางรายงานบอกว่า แปดพัน กว่าปี บางรายงานก็บอกว่าหมื่นกว่าปีด้วยซ้ำไป ถือว่าการสร้างกำแพงที่มีป้อมปราการนี้คือมันสุดยอดและแข็งแรงมากๆ ซึ่งผลงานในการค้นพบเทลเอสลุสตานนี้ หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าเนินเขาของลุสตาน หรือเทลเจริโคที่บางคนเรียกกัน เป็นโบราณสถานเป็นมรดกโลกที่องค์การยูเนสโกนะครับในปาเลสไตน์นั้นได้ประกาศในการยอมรับนะครับ ฉะนั้นเมืองเก่าแก่แล้วก็แข็งแรงแบบนี้นะครับ ในโยชูวาบทที่ หก ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า ก็ได้อธิบายไว้นะครับว่ากำแพงนี้มันสูงใหญ่น่ากลัวแข็งแรงมากขนาดไหน มีการประมาณการตามโบราณคดีนะครับว่าสูงต่ำกว้างยาวขนาดไหนนะครับ ก็มีตัวเลขที่อาจจะหลากหลายเล็กน้อยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในบางช่วงของกำแพงสูงประมาณ สามจุดห้า เมตร สี่ เมตร บางรายงานบอกว่า เจ็ด เมตรนะครับ ส่วนความหนาก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือว่ามันหนามากนะครับ หนึ่งจุดแปด ถึง สอง เมตร นี่คือความหนานะครับของกำแพงเมือง ส่วนหอคอยนะครับ ซึ่งเป็นสร้างด้วยหินนั้นสูงมากกว่านะครับ ประมาณ แปดจุดห้า เมตร โครงสร้างทั่วๆไปก็คือว่ามันจะแบ่งเป็น สอง กำแพงหรือ สอง ส่วนนะครับ เราเรียกว่ากำแพงด้านนอกหรือกำแพงที่ต่ำ outer หรือว่า lower wall คืออยู่กรอบนอกสุดนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่เหนือขึ้นไปเนินเขา เรียกว่า inner หรือว่า upper wall รวมๆแล้วมี สอง ชั้น แต่ละชั้นก็หนามากนะครับ สอง เมตรขึ้นไป และความสูงก็หลายเมตรนะครับ ฉะนั้นจะเห็นว่ารากฐานทุกอย่างนั้นยากมากที่จะทำให้อิสราเอล ซึ่งเป็นชาวนานะครับ จะสามารถโจมตีเมืองนี้ได้กลับมาในเรื่องของโบราณคดีนิดหนึ่งนะครับ เขาก็บอกว่ามีกลุ่มนักล่านาตูเฟียนนะครับ ตั้งรกรากในบริเวณนี้ถึงประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีนะครับ ก่อนคริสตกาล ต่อมาก็กลายเป็นเมืองเยริโคในช่วง เก้าพันสี่ร้อย ปีก่อนคริสตกาล และมีหลักฐานว่ามีการตั้งถิ่นฐานมีบ้านเรือนมากกว่าประมาณ เจ็ดสิบ หลังคาเรือนนะครับ แล้วก็รวมประชากรในตอนนั้นนะครับ ไม่ได้เยอะนะครับ ประมาณพันกว่าคนเท่านั้นเองต่อมามีการปรับเปลี่ยนซ่อมแซมกำแพงนี้หลายครั้ง แล้วก็มีข้อมูลว่าในการซ่อมแซมเปลี่ยนแปลงเสริมกำแพงเหล่านี้ไม่ต่ำกว่า สิบห้า ครั้งด้วยกันนะครับ ในหลายๆปีที่ผ่านมา มีหลักฐานของการทำเกษตรการเพาะปลูก มีการเลี้ยงแกะในบริเวณนั้น แล้วก็แม่น้ำจอร์แดนเป็นแม่น้ำหลักที่เลี้ยงดูประชากรในเมืองเยริโค ต่อไปเราจะมาดูชีวิตของราหับเป็นส่วนตัว ซึ่งก็อาจจะมีข้อมูลประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ได้บอกไว้ว่าราหับเองไม่ใช่เป็นชาวอิสราเอลนะครับ แต่เป็นโสเภณีชาวคานาอันนะครับ ความสำคัญของผู้หญิงคนนี้คือมีความสำคัญมากนะครับ ในการที่ทำให้อิสราเอลสามารถที่จะโจมตี เมืองเยริโคได้สำเร็จนะครับซึ่งราหับเรียกว่าเป็นจุดสำคัญนะครับราหับเองนะครับก็อยู่ในเมืองเยริโคแล้วก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับชนชาติอิสราเอลเองเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้นับถือพระยาเวห์เป็นพระเจ้าของเธอด้วยนะครับเรื่องราวของราหับก็คือว่ามีการเผชิญหน้าระหว่างราหับและชายสองคนนะครับที่เป็นคนสอดแนมหรือเป็น spy ของอิสราเอลที่ส่งไปสอดแนมก่อนที่จะบุกนะครับไปดูว่าเมืองเยริโคเป็นยังไงผู้คนเป็นยังไงพื้นที่เป็นยังไงนะครับแล้วก็จุดสำคัญก็คือว่าราหับเองได้เผชิญหน้ากับชายสองคนซึ่งเป็นผู้สอดแนมของอิสราเอลที่ส่งไปนะครับอาจจะไม่ได้มีการบอกชื่อชัดเจนของคนสอสอดแนมสองคนนี้นะครับแต่เข้าใจว่าอาจจะเป็นคาเล็บแล้วก็อาจจะเป็นโยชัวเองนะครับซึ่งข้อนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมากนะครับแต่คนสอดแนมสองคนนี้ก็ได้เผชิญหน้ากับราหับเรียกว่าเป็นเจ้าของบ้านราหับเองเมื่อรู้ว่านะครับได้ข่าวว่าอิสราเอลเองเนี่ยนะครับกำลังที่จะเข้ามาโจมตีเมืองเยริโคนะครับอาจจะเริ่มรู้แล้วอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำอาจจะได้กระแสมาได้ได้ข่าวมาก็มีความรู้สึกว่ากลัวนะครับเพราะได้ยินมาว่าพระเจ้าพระยาเวห์ของชนชาติอิสราเอลเนี่ยมีฤทธิ์อำนาจมากเพียงใดนะครับแม้ว่าข้ามแม่น้ำจอร์แดนมาจะมาเจอกำแพงแข็งแกร่ง ราหับเองก็รู้ว่ายังไงก็เอาไม่อยู่นะครับเพราะว่าพระเจ้าของอิสราเอลนั้นยิ่งใหญ่ ดังนั้นราหับจึงตัดสินใจนะครับแทนที่จะไปบอกทหารของตัวเองที่ดูแลเมืองเยริโคกลับกลายเป็นว่าให้ความช่วยเหลือชายสองคนนี้ซึ่งเป็นผู้สอดแนมเรียกว่าตระหนักถึงภารกิจสำคัญและก็เธออยู่ในจุดที่ต้องตัดสินใจการดำเนินการของราหับก็คือว่าตัดสินใจที่จะซ่อนชายสองคนนี้เพราะทหารก็รู้มานะครับว่ามีคนเข้ามานะครับก็พยายามมาค้นหาแล้วก็พยายามจะจับชายสองคนนี้แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะกระทำได้เพราะว่าราหับได้ช่วยสองคนนี้แต่สิ่งหนึ่งที่เธอทำนะในการที่ได้พูดคุยกับชายสองคนนั้นซึ่งเป็นผู้สอดแนมเธอมีการเจรจาต่อรองและมีข้อตกลงกับคนสอดแนมสองคนนั้นในการที่จะแลกกับความปลอดภัยครอบครัวของเธอแลกกับความช่วยเหลือที่เธอมอบให้ก่อนที่อิสราเอลนั้นจะบุกเข้ามาในเมืองแล้วข้อมูลที่ชายสองคนนี้มีนะครับก็จะถูกจับไม่ได้เลยนะครับดังนั้นการช่วยเหลือของราหับจึงมีความสำคัญต่อความสำเร็จในการปฏิบัติการในการโจมตีของอิสราเอลเป็นอย่างยิ่งและเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผู้คนมักจะถามกันว่าราหับเองเนี่ยอาศัยอยู่บนกำแพงหรือไม่นะครับจริงๆพระคัมภีร์ก็ไม่ได้มีการระบุอย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าอันที่หนึ่งเชื่อว่าบ้านของราหับเองเนี่ยอยู่ภายในกำแพงเมืองไม่น่าจะอยู่บนกำแพงเมืองดังนั้นเป็นไปได้มากที่สุดนะครับบ้านของราหับเองเนี่ยอยู่ในกำแพงเมืองนะครับแล้วก็มีข้อหนึ่งที่บอกว่า ตัวราหับเองได้ซ่อนคนสอดแนมสองคนนี้ไว้ใต้หลังคาเป็นข้อสันนิษฐานว่าเธอเองไม่ได้อยู่บนกำแพงโดยตรงนะครับแต่อยู่ใกล้ๆกับกำแพงเมืองฉะนั้นในโยชูวาบทที่สองข้อสิบห้าที่บอกว่าเธออยู่บนกำแพงเมืองนะครับจริงๆแล้วการตีความในข้อนี้ไม่น่าจะใช่ตามที่เราอาจจะจินตนาการนะครับแต่การตีความหรือการถอดความจริงๆแล้วน่าจะเป็นบ้านของเธอนั้นอยู่ชิดติดอยู่กับกำแพงเมืองเยริโคหลังจากที่ได้ซ่อนผู้สอดแนมทหารของตัวเองก็ไปที่อื่นนะครับก็ถึงเวลาที่เธอจะหย่อนชายสองคนนี้ลงไปข้างล่างด้วยความปลอดภัยนะครับโดยใช้เชือกซึ่งเชือกนี้เขาก็คิดว่าน่าจะเป็นเชือกที่ทำด้วยผ้าลินินหรือว่าป่านนะครับซึ่งเป็นที่นิยมในสมัยนั้นกลับมาที่บทเรียนนะครับซึ่งคิดว่ามีความสำคัญมากนะครับที่เป็นประเด็นสำคัญที่เรากำลังพูดถึงว่าคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดานั้นประการแรกก็คือว่าความเชื่อและศรัทธาของเธอนั้นอยู่เหนือภูมิหลังข้อที่มีความสำคัญนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือว่าเพราะเรื่องท่านนี้แหละพอพวกเราได้ยินข่าวนี้เราก็ใจเสียไม่มีความกล้าหาญเหลืออยู่ในสักคนหนึ่งเลยเพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเป็นพระเจ้าของสวรรค์เบื้องบนและเบื้องล่างราหับไม่ใช่เป็นชาวอิสราเอลราหับมีสถานะเป็นหญิงโสเภณีซึ่งถือว่าก็ต่ำต้อยมากนะครับถึงแม้ว่าภูมิหลังของราหับจะเป็นเช่นนี้แต่มันตรงข้ามกับความเชื่อความศรัทธาที่ราหับได้ตัดสินใจในการที่จะเลือกที่จะช่วยเหลือคนสอดแนมพูดง่ายๆว่ามันสะท้อนถึงความเชื่อและความศรัทธาของราหับที่ได้ยินเรื่องราวของพระยาเวห์ที่ช่วยอิสราเอลมาอย่างไรเธอจึงตัดสินใจนะครับที่จะเชื่อผ่านการกระทำของเธอพระพี่อาจจะไม่ได้พูดโดยตรงนะครับว่าเธอเชื่อพระยาเวห์ยังไงยังไงนะครับแต่นี้สะท้อนถึงความเชื่อและความศรัทธาที่ราหับได้มีต่อพระยาเวห์ฉะนั้นบทเรียนนี้สำคัญว่าความเชื่อความศรัทธานั้นไม่จำกัดชาติเชื้อศาสนาฐานะความรู้รวมทั้งอดีตของทุกๆคนนะครับทุกคนสามารถที่จะเชื่อและศรัทธาในพระเยซูคริสต์เจ้าได้สามารถเชื่อในพระเจ้าได้นะครับ แล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจว่าพระเจ้านั้นเปิดกว้างสำหรับทุกๆคนในขณะเดียวกันมีคนเป็นจำนวนมากนะครับบางทีเราก็อาจจะทำหน้าที่เป็นผู้ประทับตรานะครับคนนี้เคยเป็นหญิงโสเภณีมาก่อนในอดีตตอนนี้มาเชื่อพระเจ้าชีวิตก็ไม่น่าจะดีคนนี้เคยติดคุกมาก่อนในอดีตตอนนี้ชีวิตก็ไม่น่าจะดีคนนี้เคยกระทำบาปเรื่องนั้นเรื่องนี้เคยล้มเหลวมาก่อนตอนนี้มาเชื่อพระเจ้าเขาก็ไม่น่าจะดีและนี่คือการตัดสินใจของคนเป็นจำนวนมากดังนั้นอันนี้สะท้อนถึงชีวิตที่พระเจ้าอยากจะสอนให้กับเรานะครับที่จะตระหนักว่า ไม่ว่าใครจะมีภูมิหลังดีแย่ตกต่ำไม่น่ารักไม่น่าดูมากเพียงไรก็ตามนะครับแต่เมื่อจุดหนึ่งคือจุดเปลี่ยนของชีวิตที่เขาได้เชื่อและตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองก็จะมีชีวิตที่เปลี่ยนไปเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเธอเปลี่ยนแปลงอย่างไรประการที่สองบทเรียนคือความกล้าหาญและความเฉลียวฉลาดเธอก็ได้ตอบทหารที่มาควานหาคนสอดแนมนี้นะครับก็ได้ตอบไปว่ามาหาจริงแต่ว่าไม่รู้ตอนนี้ไปไหนแล้วคงจะไปตรงนู้นตรงนี้ก็รีบๆไปตามหาพวกเขาสองคนเถอะเดี๋ยวจะพลาดกันและเมื่อทหารออกไปราหับก็ได้ซ่อนชายสองคนนี้ที่บริเวณดาดฟ้าแล้วก็ให้การช่วยเหลือในที่สุดเรียกว่าทั้งคนสอดแนมก็เสี่ยงชีวิตทั้งคนที่จะช่วยคือราหับก็เสี่ยงชีวิตด้วยก็คงจะมีความกลัวนะครับแต่อย่างหนึ่งที่ราหับเป็นบทเรียนก็คือว่าเธอมีความกล้าและเธอมีความเฉลียวฉลาดที่จะผ่านสถานการณ์ที่กำลังวิกฤตในตอนนั้นไปได้ดังนั้นก็เป็นจุดสำคัญนะครับที่ย้ำเตือนเราว่าจำเป็นที่เราจะต้องยืนหยัดแม้มีความกลัวเราจะต้องมีความเชื่อแม้มีความยากลำบากประการที่สามการต้อนรับ และการคุ้มครองแม้เธอจะเป็นหญิงอยู่ในสถานะแบบนั้นนะครับแต่ก็ยังมีใจเอื้อเฟื้อที่จะต้อนรับคนแปลกหน้าที่จะให้ความช่วยเหลือและให้การคุ้มครองโดยการซ่อนชายสองคนนั้นดังนั้นท่าทีของการช่วยเหลือของการโอบรับคนที่สมควรจะต้องได้รับการช่วยเหลือหรือปกป้องคุ้มครองในศักยภาพที่เราสามารถพอที่จะปกป้องคุ้มครองได้ก็สมควรที่จะกระทำด้วยเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นชีวิตของราหับนี่ท้าทายมากๆดังนั้นก็คงมีคนที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นจำนวนมากอยู่ดังนั้นเราก็คงจะใช้บทเรียนนี้เอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ประการที่สี่ก็คือรางวัลสำหรับคนที่มีความเชื่อและศรัทธาสำหรับหัวข้อนี้มีอยู่สองเรื่องนะครับก็คืออันอันเรื่องที่หนึ่งก็คือว่าเรื่องของสัญญานะครับ อยู่ในโยชูวาบทที่สองข้อสิบสอง สิบสามบัดนี้ขอท่านสาบานให้ดิฉันในพระนามของพระยาเวห์ว่าในเมื่อดิฉันได้แสดงความเมตตาต่อท่านแล้วท่านจะแสดงความเมตตาต่อครอบครัวของดิฉันด้วยและให้มีหมายสำคัญอันแน่นอนต่อกันและขอไว้ชีวิตบิดามารดาพี่น้องชายหญิงและทุกคนที่เป็นวงญาตินี้ซึ่งขอให้ชายสอดแนมสองคนนั้นรักษาสัญญานะครับ เรามาดูว่ารักษาหรือไม่ ในโยชูวาบทที่หกข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบห้านะครับ ก็ หลังจากที่ได้มีการโจมตีเมืองนี้จนประสบความสำเร็จนะครับ โยชูวาก็สั่งผู้ที่สอดแนมสองคนนี้นะครับจงเข้าไปในบ้านของหญิงโสเภณีและนำหญิงนั้นกับทุกสิ่งซึ่งเป็นของนางออกมาดังที่ท่านได้สาบานต่อนางนะครับ แล้วก็นำญาติพี่น้องทั้งหมดนะครับตามที่สัญญาไว้ส่วนราหับหญิงโสเภณีและครอบครัวบิดาของนางและทุกสิ่งซึ่งเป็นของนาง โยชูวา ได้ไว้ชีวิตและนางก็อาศัยอยู่ในอิสราเอลจนทุกวันนี้เพราะว่านางได้ซ่อนผู้สื่อสารซึ่งโยชูวาส่งไปสอดแนมเมืองเยริโคฉะนั้นเราจะเห็นว่าอิสราเอลสองคนนั้นนะครับเริ่มต้นจากสองคนและผู้นำก็เอามาไถ่ถามนะครับว่าอันนี้เป็นผลงานของราหับจริงๆนะครับสัญญานั้นได้รับการตอบรับแล้วก็รักษาสัญญาเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับว่าเราควรจะมีท่าทีเราควรจะเห็นความสำคัญที่เราจะไปสัญญาอะไรกับใครนี่นะครับถ้าทำไม่ได้เราก็ไม่ควรที่จะไปสัญญานะครับไม่ควรจะไปหลอกไม่ควรจะไปกระทำการในสิ่งซึ่งหวังแต่ผลประโยชน์นะครับฉะนั้นเรื่องของสัญญานะครับในบทเรียนนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญมากๆแล้วก็การกระทำของราหับนะครับในการช่วยเหลือผู้สอดแนมนั้นเธอก็ได้รับรางวัลพ่อแม่ญาติพี่น้องปลอดภัยแล้วก็รอดพ้นจากการทำลายล้างพระเจ้าทรงรับรู้เสมอและพระเจ้าจะตอบแทนผู้ที่มีความเชื่อศรัทธามีความมุ่งมั่นมีความกล้าหาญและลงมือทำดำเนินการด้วยความเชื่ออย่างแท้จริงวันนี้พระเจ้าก็สามารถที่จะมองเห็นชีวิตของเราทุกคนนะครับที่มีความกล้าหาญแล้วก็ถ้ามีเรื่องใดซึ่งพระเจ้าเห็นสมควรว่าจะต้องได้รับการตอบแทนที่ดี พระเจ้าสัญญานะครับแก่คนเหล่านี้ที่พระเจ้าได้กำหนดไว้นะครับว่าพระเจ้าจะให้ในสิ่งที่พระเจ้าทรงเห็นว่าสมควรสิ่งนั้นจะเป็นของเราทุกคนที่เชื่อและวางใจประการที่ห้าการเปลี่ยนแปลงและการยอมรับแม้ว่าอาจจะไม่มีข้อใดที่ได้พูดได้เล่าถึงชีวิตส่วนตัวของราหับว่าเปลี่ยนแปลงอะไรไปมากสักเท่าไหร่นะครับแต่มันมีส่วนสำคัญนะครับในข้อหนึ่งที่บอกกับเราไว้ว่าส่วนราหับหญิงโสเภณีและครอบครัวบิดาของนางและทุกสิ่งซึ่งเป็นของนางโยชูวาได้ไว้ชีวิตและนางก็อาศัยอยู่ในอิสราเอลจนทุกวันนี้นางก็อาศัยในอิสราเอลนั่นคือชีวิตที่เปลี่ยนแปลงจากศัตรูที่เป็นหนึ่งในคนที่อาจจะต้องถูกทำลายแต่ชีวิตของเธอถูกเปลี่ยนแปลงไปมีความปลอดภัยตั้งต้นชีวิตใหม่และอยู่ในเมืองอยู่ในชุมชนอยู่ในท่ามกลางพลเมืองของอิสราเอลและคำที่บอกว่าพระยาเวห์เป็นพระเจ้าที่ทรงมหิทธิฤทธิ์ที่นำพาอิสราเอลข้ามทะเลแดงออกจากอียิปต์ซึ่งสิ่งเหล่านี้นางก็คงจะได้ยินมาและทั้งสิ้นนั้นการแสดงออกของเธอก็น่าจะเป็นผลมาจากความเชื่อที่มีต่อพระยาเวห์นั่นเองดังนั้นเรื่องราวของราหับนะครับก็เน้นย้ำถึงความเป็นไปได้ของการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าที่มาที่ไปในชีวิตจะเป็นอย่างไรก็ตามจะย่ำแย่ขนาดไหนก็ตามเธอได้ทิ้งชีวิตเก่าของเธอและได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ท่ามกลางชนชาติอิสราเอล พระเจ้าทรงประทานการให้อภัย พระเจ้าประทานการยอมรับแก่ทุกคนที่พร้อมในการหันชีวิตของตัวเองเข้าหาพระองค์ และนี่น่าจะเป็นเรื่องราวที่ช่วยทำให้เราซึ่งเป็นคนธรรมดานั้นมีกำลังใจขึ้น เริ่มต้นที่จะกระทำทุกอย่างด้วยความเชื่อ เพื่อสำแดงถึงการเปลี่ยนแปลงใหม่ในชีวิตของเรา ดังนั้นชีวิตของเธอด้วยความศรัทธานั้นอยู่เหนือภูมิหลังในชีวิต มีความกล้าหาญและเฉลียวฉลาด ให้การต้อนรับดูแลคุ้มครองผู้ที่มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือ และได้เห็นรางวัลสำหรับความเชื่อและการกระทำที่เต็มไปด้วยความเชื่อ พร้อมทั้งได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ และได้รับการยอมรับเพราะการเปลี่ยนแปลงนั้น วันนี้ขอชีวิตของพี่น้องทุกท่านที่เป็นคนธรรมดา แต่มีชีวิตที่ไม่ธรรมดา เพราะสิ่งที่พระเจ้ากระทำให้กับชีวิตของเรา เพราะการช่วยเหลือและการอวยพระพรของพระเจ้า พบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ สวัสดีครับ